โอ้โห พี่น้อง อู้ย ขาด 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 บ่ได้ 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 นี่ ขาด พี่น้องเบิ่ง ใส่กับแจ่วปลาร้านัวๆ พี่น้อง โอ้ พี่น้องตัวนี้ ได้บ่ โอ้โห เบิ่งครับ หัวใหญ่พี่น้อง นัวๆ โอ้ย พี่น้องเบิ่ง โอ้ย พุ้นนะ สิซดเอาเลยได้บาดนี่พี่น้อง เบิ่งครับ ใส่กับแจ่วพริกสดพี่น้อง น้ำปลาร้านัวๆ ซดเอา เบิ่งครับ ซดคำใหญ่ๆ พี่น้อง เพีย เบิ่งครับ เข้าท่าพี่น้อง ซดคำใหญ่ๆ นะ กราบสวัสดีครับพ่อแม่น้อง พบกับผมครับ จ่าเอ๋กินแซ่บนะครับพี่น้อง รายงานตัวกับพี่กับน้องเช่นเก่าเช่นเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้จ่าเอ๋ได้ของดีของแซ่บนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับผม ได้ของหายากครับพี่น้อง มาสู่พี่น้องกิน มื้อนี้ได้เป็นหอยโข่งนะครับพี่น้อง เป็นหอยโข่งนาครับผม หรือพื้นที่ของบ้านจ่าเอ๋เพิ่นจะเอิ้นหอยขี้กระต่ายนะครับพี่น้อง ได้มามีแต่หน่วยใหญ่ๆ ครับพี่น้อง เต็มถาดอะยะเอฟเอฟเลยมื้อนี้ มาพร้อมด้วยน้ำจิ้มพริกสดปลาร้านะครับพี่น้อง เบิ่งครับ ข้นๆ พี่น้อง เต็มๆ เลยนะครับ ผักกาดผักแกล้มนี่ได้เป็นในส่วนของแตงกวานะครับพี่น้อง แล้วก็ได้ยอดพริกอ่อนมานำครับพี่น้อง ได้พริกอ่อนมานำ มากับมาแกล้มนะครับพี่น้อง มื้อนี้เบิ่งพริกอ่อนครับผม แล้วก็ได้ยอดผักอีตู่นะครับพี่น้อง หอมๆ มื้อนี้ มาพี่น้อง แซ่บๆ กับจ่าเอ๋ครับมื้อนี้ หอยโข่งนาครับพี่น้อง ตัวใหญ่อ้วนครับผม ใส่กับแจ่วพริกสดครับพี่นา ไอ้แจ่วพริกสดครับพี่น้อง แจ่วปลาร้าครับผม เบิ่ง หอยโข่งนาพี่น้อง โอ้ หัวเหลืองดีขนาดครับผม เป็นตาแซ่บแฮง โอ้ หัวเหลืองๆ พี่น้อง ใส่กับแจ่วพริกสดปลาร้าพี่น้อง แซ่บๆ โอ้ หลุดซ้ำ โอ้ย หอย หัวหวานดีขนาดพี่น้อง เข้าท่าพี่น้อง โอ้โห หัวใหญ่ๆ เต็มๆ พี่น้อง โอ้โห แตงกวากรอบๆ นะครับพี่น้องเนี่ย โข่งนาพี่น้อง ไผเคยกินบ่ อื้อหือ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย หัวใหญ่ๆ เปียกครับพี่น้อง โอ้ย เข้าท่าครับ แซ่บพี่น้อง บ้านจ่าเอ๋เพิ่นเอิ้นหอยขี้กระต่ายนะครับพี่น้อง หอยขี้กระต่าย โอ้โห เบิ่งครับพี่น้อง หัวใหญ่เต็มๆ ครับ ใส่กับแจ่วพริกสดน้ำปลาร้า อู้ เข้ากันแฮงพี่น้อง นัวแฮง ผักอีตู่ แบบหอม หัวใหญ่ๆ เต็มๆ พี่น้อง เบิ่ง แจ่วแบบข้น เข้มข้นแฮง โอ้โห ใส่กับยอดพริกอ่อนพี่น้อง เติมเผ็ดจักหน่อย โอ้โห พี่น้อง โอ้ย ขาด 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 บ่ได้ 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 นี่ ขาด พี่น้องเบิ่ง ใส่กับแจ่วปลาร้านัวๆ พี่น้อง ใส่ตัวซอยมาแล้วพี่น้อง นัวแฮงพี่น้อง นัวๆ เลย ปึ๊ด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  โอ้ย โอ้ พี่น้องตัวนี้ ได้บ่ โอ้โห เบิ่งครับ หัวใหญ่พี่น้อง นัวๆ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง หลุดมือ มันอยากให้ซดเอา โอ้โห เบิ่งพี่น้อง โอ้ เข้าท่าพี่น้อง ปึ๊ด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  ได้บ่เนาะ ออกมา ออกมา นี่ โอ้โห มาทั้งตัวพี่น้อง โอ้ เข้าท่าพี่น้อง แซ่บ โอ้ย เหงื่อแตกสะพี่น้อง น้ำจิ้มเบ้ย เข้มข้นแฮงพี่น้อง พริกสดปลาร้าพี่น้อง นัวๆ เลยมื้อนี้ แซ่บพี่น้อง รสชาติดี พุ้นนะพี่น้อง เอา ซดเอา ใส่กับแตงกวากรอบๆ โอ้ย เข้ากัน ปึ๊ดปึ๊ดโอ้ยขาดพี่น้อง เอาท้าแห้งพี่น้องโอ้ยพี่มันต้องแบบนี้ ทั้งยวงพี่น้องทั้งยวง แซ่บพี่น้อง แจ่วกับเผ็ดเขาทา เหงื่อแตกเหงื่อแตน โอ้โอ้โอ้ย สี่พี่น้อง เต็มปากเต็มคำแบบนี้ ปึ๊ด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 ปาด เข้าท่าครับพี่น้อง มีแต่หัวใหญ่พี่น้อง หัวใหญ่หัวเต็มดีขนาด โอ้ยนี่พี่น้อง เบิ่งครับ เต็มปากเต็มคำ โอ้ย แจ่วกับเผ็ดขนาดพี่น้อง เหงื่อแตกสะ โอ้ย โอ้โหพี่น้อง มาเป็นยวง ป่า นี่ เต็มเม็ดเต็มหน่วย โอ้ย เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวจ่าเอ๋สิจิ้มลงนี่พี่น้อง ซดเอาหลายๆ นี่ หอยอันนี้รสชาติดีนะครับพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ หัวมัน แซ่บขนาดพี่น้อง ฉ่ำดีขนาด หวานๆ กรุบๆ ครับ โอ้ย นี่ บางพื้นที่ก็แทบจะบ่มีกินเลยนะครับพี่น้อง อีสานบ้านเฮา อันนี้จ่าเอ๋ก็สั่งมานะครับ คิดอยากครับพี่น้อง หาบ่ได้ ก็เลยสั่งมาจากเพื่อนบ้านเลย หัวเต็มๆ พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง โอ้ย พุ้นนะ สิซดเอาเลยได้บาดนี่พี่น้อง เบิ่งครับ ใส่กับแจ่วพริกสดพี่น้อง น้ำปลาร้านัวๆ ซดเอา เบิ่งครับ ซดคำใหญ่ๆ พี่น้อง เพีย เบิ่งครับ เข้าท่าพี่น้อง ซดคำใหญ่ๆ นะ น้อง ขออนุญาต ขออนุญาตจักบาท โอ้ย ถึงใจครับ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย พี่น้องเบิ่ง โอ้ย พี่น้อง เบิ่ง เอาแบบสดเบิ่งหันคือจั่งถืกใจแฮง หัวใหญ่ๆ ครับพี่น้อง ปาด เบิ่งพี่น้อง หัวมันเต็มๆ เลย หัวอ้วนๆ นะ โอ้โห ปาด พี่น้อง อ้วนๆ ออกมาเป็นยวงพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้โห มาพี่น้อง ข้นๆ ข้นๆ เผ็ดๆ พี่น้อง ซดเอา พี่น้อง มา เบิ่งนี่ น้ำจิ้ม เผ็ดนัวดีขนาดพี่น้อง นัวแฮง มีแต่ตัว โอ้โห เข้าท่าพี่น้อง สะใจพี่น้อง เอ้า วันสุดท้ายนะพี่น้องเนาะ เหลือน่องนี่เดี๋ยวจ่าเอจะเอาไปกินหลังคลิปพี่น้อง นี่แม่นใส่จนเบิดนี่ กินจนเบิดนี่ คลิปมันสิยาวโพดครับพี่น้อง คำสุดท้ายพี่น้อง บู๊ เด็ดครับ แซ่บ โห สุดยอดแฮงครับพี่น้อง หอยโข่งนาครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ อ้วนๆ จ้ำๆ ครับพี่น้อง หวานๆ กรุบๆ แซ่บขนาด หรือหอยขี้กระต่ายบ้านเฮา ใส่กับแจ่วพริกสดปลาร้าพี่น้อง โอ้ย นัวแฮง แซ่บนะครับ จ่าเอกินได้รอบ 2 ปีพี่น้อง เพิ่งหาได้นะครับ ส่งตรงจากเพื่อนบ้าน เด็ดพี่น้อง เดี๋ยวเหลือจากนี้ก็เดี๋ยวกินหลังคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปจะยาวโพด ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง ก่อนจากกันก็ขออนุญาตฝากพี่ฝากน้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจช่องน้อยนะครับผม ส่วนคลิปหน้านะครับ จ่าเอจะมีหยังมาฝากพี่ฝากน้อง มีหยังมาสู่พี่น้องกิน ก็ติดตามคลิปต่อไป คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ